สวัสดีค่ะ Cher จากเพจบ้านติวเตอร์โคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ มีวิธีแบบตั้งหารไปเลยนะคะ ตั้งหารยาวไปเลยนะ แล้วก็วิธีที่ทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันเต็ม เอ่อ เดี๋ยวนะ วิธีเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมเนี่ย เป็นทศนิยมเลยนะ ไม่ว่าจะซ้ำหรือไม่ซ้ำเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หารยาวไปเลยนะคะ หรือว่าทำตัวส่วนเนี่ยให้มันเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่นนะคะ หรือกรณีที่เป็นทศนิยมซ้ำที่มันแบบทำให้มันเท่ากับส่วนเก้า ส่วนเก้าสิบเก้า ส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็น อ่า ที่เป็นหารไปเลยก็ได้ <coughs> แบบหารไปเลยก็คือ เช่น หนึ่งส่วนสองนะคะ หารไปเลยเนี่ยเราตั้งหนึ่งค่ะ แล้วหารด้วยสอง สองอะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์นะคะ ใส่จุดเติมศูนย์ สองอะไรได้สิบ สองห้าเป็นสิบ อย่างนี้ลบกันเหลือศูนย์ คำตอบก็จะเป็น อ่า ศูนย์จุดห้า นะคะ แบบนี้ อันนี้คือแบบตั้งหารไปเลยนะคะ กรณีที่ไม่ตั้งหารไปเลยนะคะ ก็คือทำให้เป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันนะคะ ทำยังไง ดู หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองเนี่ย เราเคลียร์ดูซิว่าสองเนี่ยทำอะไร คูณอะไรได้สิบมีไหมนะ เต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น อะไรก็ว่าไปอะนะคะ อ่ะ ทำอะไรให้มัน อ่ะ สองคูณอะไรให้มันเต็มสิบมีไหม มี ถ้ามีคูณเข้าไปเลยค่ะ สองคูณห้าได้สิบค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะคูณห้าทั้งบนและล่าง ด้านบนได้ห้า ด้านล่างได้สิบนะคะ เพราะฉะนั้นห้าส่วนสิบ ทำเป็นทศนิยมนะ จำไว้อย่างนี้นะ ศูนย์ หนึ่งตัวคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ข้างหน้าอะไรก็ได้ แล้วหลังทศนิยมเนี่ยมีหนึ่งตำแหน่งนะคะ จากนั้นข้างบนใส่เลขเข้าไปค่ะ ได้ห้า ได้ศูนย์ แบบนี้ นี่คือคำตอบ ได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ ถ้าไม่เก็ตเดี๋ยวลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เช่น หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้า นะคะ Cher จะขอข้ามตัวที่เป็นหารยาวไปก่อนนะคะ อ่า อันนั้นจะอยู่ในเรื่องการทำเศษส่วนและทศนิยม อันนี้จะเราจะมายุ่งเกี่ยวกับทศนิยมซ้ำซะมากกว่านะคะ อ่ะ สมมุติส่วนห้านะคะ ห้าเนี่ย อ่า คูณอะไรให้มันได้สิบ เต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพันใช่ไหม อย่างที่บอก ห้าคูณสองได้สิบ เพราะนั้นเราคูณสองทั้งบนและล่าง ก็จะได้สองส่วนสิบ สองส่วนสิบเนี่ย ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ ตรงนี้นะ ความเป็นหนึ่งตำแหน่งนะ แล้วก็ใส่สอง ใส่ศูนย์ แบบนี้ นี่คือคำตอบนะคะ อือฮึ หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันเป็นเศษส่วนมาแล้วอะค่ะ เช่น สี่ สอง ห้า ส่วนหนึ่งร้อย อย่างนี้ จะทำให้เป็นทศนิยมได้ยังไงนะคะ หนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว ทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ นี่ศูนย์สองตัว นี่คือตัวที่บอกว่าเป็นหนึ่งร้อยนะคะ จากนั้นเราใส่จากหลังมาหน้าทีละตัวนะคะ ห้า สอง ที่เหลือข้างหน้าใส่สี่ เอาใหม่นะคะ สมมุติเป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด นะคะ ส่วน หนึ่งร้อย เหมือนกัน ข้างหน้าเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ข้างหลังมีสองตัว สองตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าศูนย์ สองตัว ก็จะใส่เป็น แปด สี่ ค่ะ ที่เหลือใส่รวมกันเลย แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คือการแปลงเป็นทศนิยม ทีนี้มากรณีที่เป็นทศนิยมซ้ำล่ะ ทำยังไงนะคะ กรณีที่เป็นทศนิยมซ้ำเนี่ย เราต้องเป็นส่วนเก้านะคะ เอ่อ โอเค ส่วนเก้านะคะ เช่น หนึ่งส่วนสาม ที่จริงเรา ทศนิยมซ้ำนะ ทศนิยมซ้ำ กรณีที่เป็น หนึ่งส่วนสาม นะคะ ทำให้เป็นส่วนเก้าเลย เราจะตั้งหารยาวก็ได้ค่ะ ตั้งหารยาว อ่ะ สมมติตั้งหารยาว สาม ใส่ศูนย์เนาะ ใส่จุดเติมศูนย์ สาม สาม เป็นเก้า ทดเหลือหนึ่งเติมศูนย์ ก็สาม สาม ได้เก้า ลบกันเหลือหนึ่งเติมศูนย์ สาม สาม เป็นเก้า ลบกันเหลือหนึ่ง อย่างเงี้ยมันก็จะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดสามสามสาม ซ้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ หรือเราจะเขียนว่า ศูนย์จุดสาม ซ้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่วิธีที่มันรวดเร็วและไวหน่อยนะคะ ดูนะคะ สมมติ หนึ่งส่วนสาม ใช่ไหม ก็แนะนำว่าให้ทำตัวส่วนข้างล่างอะค่ะ ให้มันได้เก้าเนาะ มันจะมีเก้าค่ะ เก้าสิบเก้านะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อย่างนี้เชื่อคูณสามไปเลย ก็จะได้ สามส่วนเก้า ถ้า สามส่วนเก้า ก็คือ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ซ้ำหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวมาลองดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ เช่น สี่ส่วนเก้า ถ้ามันเป็น สี่ส่วนเก้า อยู่แล้วนะคะ ตอบ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ซ้ำเลขเก้าค่ะ แสดงว่าคำว่าส่วนเก้า แสดงว่ามีซ้ำหนึ่งตัวค่ะ ตัวท้ายนะ ซ้ำหนึ่งตัวคือตัวท้ายนะคะ สองส่วนสามมั่ง อ่ะ ทำยังไงให้ได้เก้า คูณสามทั้งบนและล่างเลยค่ะ สาม สอง เป็นหก หกส่วนเก้า เพราะนั้นได้ ศูนย์จุดหก ซ้ำค่ะ แบบนี้นะคะ หรือ ศูนย์จุดหกหก ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาลองดูอีกอันหนึ่งนะ เจ็ดส่วนเก้า อ่ะ ลองทำเองนะคะ เจ็ดส่วนเก้า ว่ายังไง อ่ะ ลองเขียนดูนะคะ กดหยุดก่อนก็ได้นะคะ โอเค เจ็ดส่วนเก้าเนี่ยคือ ศูนย์จุดเจ็ด เราซ้ำแบบนี้ค่ะ เจ็ดส่วนเก้า อ่ะ มาลอง สิบเอ็ดส่วนเก้า นะคะ ถ้าอย่างนี้เห็นไหมว่าข้างบนเนี่ยมันมากกว่าข้างล่าง ตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วน ให้เราทำเป็นจำนวนคละก่อน อย่างนี้ เก้าอะไรใกล้เคียง สิบเอ็ด เก้า หนึ่ง เป็นเก้า ลบแบบนี้เลยค่ะ สิบเอ็ด ลบเก้า เหลือสอง เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเคลียร์คือตัวนี้ค่ะ ที่เราจะได้นะคะ เราเลยได้เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วซ้ำหนึ่งตัวค่ะ แบบนี้ หรือจริงๆแล้วนะคะ มันมาจากหนึ่งบวกสองส่วนเก้านะคะ ซึ่งสองส่วนเก้าอ่ะ เราทำได้อะไร เราได้ ศูนย์จุดสอง ซ้ำใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกศูนย์จุดสอง ซ้ำ ก็เลยได้ หนึ่งจุดสอง ซ้ำแบบนี้นะคะ นี่คือที่มาที่ไปนะคะ อ่ะ ลอง สิบสี่ส่วนเก้ามาทำเองนะคะ ก็ใส่ส่วนเก้าไว้ เก้าอะไรใกล้เคียง สิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด นั้น เก้า หนึ่ง เป็นเก้า ลบกันค่ะ ได้ห้า เพราะนั้นได้ หนึ่งจุดห้า ซ้ำแบบนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะคะ ลอง ยี่สิบ ส่วนเก้ามา พยายามให้โจทย์เยอะๆอยู่นะคะ เก้า สาม เก้า สอง สิบแปด ค่ะ ลบกัน เหลือเศษสอง เพราะนั้นได้ สองจุดสองสาม ค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีแบบอื่นอีกนะคะ เช่น สี่ส่วนสาม สาม แบบนี้นะคะ ทำให้มันเป็นเก้าก่อน เออ อย่างนี้คูณสามไป คูณสาม ทั้งบนและล่าง มันได้ส่วนเก้าเก้าแล้วสบายใจนะคะ สี่ สาม สิบสอง เพราะฉะนั้นเก้าเนี่ยมีเก้ามามีเก้า สองตัวแสดงว่ามันซ้ำสองตัวค่ะ ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วเขียนซ้ำสองตัวแบบนี้ได้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของการซ้ำสองตัวนะคะ สองส่วนสิบเอ็ดล่ะ ถ้าอย่างนี้คูณเก้าเข้าไปค่ะ เพื่อที่ข้างล่างเนี่ยมันจะได้เป็นเก้าเก้าค่ะ เก้า สอง สิบแปด แสดงว่าซ้ำสองตัวค่ะ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ซ้ำซ้ำ นอกจากจะซ้ำสองตัวแล้วแสดงว่ามีทศนิยมสองตำแหน่งด้วยการที่มันมีเก้า สองตัว อย่างเงี้ยที่มันมีเก้าตัวเดียวอย่างเงี้ยก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ มีเก้า สองตัวทศนิยมสองตำแหน่งแล้วก็ซ้ำสองตำแหน่งด้วยนะคะ อ่ะไปลองดู สิบเจ็ด ส่วนสามสิบสาม ค่ะ อย่างนี้คูณสามค่ะ ทั้งบนและล่างนะคะ ได้ เก้าสิบเก้า เจ็ดแปด สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทดสอง ได้อันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ค่ะ เราซ้ำสองตัวค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ หรือถ้าแบบเขาให้มาเลย เขาให้แบบว่า เจ็ดสิบหก ส่วนเก้าสิบเก้า มาเลย เราก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดหก แล้วซ้ำอย่างนี้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูต่อ ถ้าซ้ำอีกแบบหนึ่งอะ ถ้าแบบมีเก้า สามตัวทำยังไง มีเก้า สามตัว ก็จะกลายเป็น สี่สิบเอ็ด ส่วนสาม สาม สาม อย่างนี้ใช่ไหม เราคูณสาม มีเก้า สามตัว ก็ข้างล่างเนี่ยมันได้เก้า เก้า เก้า ก็แสดงว่ามีทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ และมีทศนิยมซ้ำทั้งหมดสามตัว สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง โอเค เพราะนั้นตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ซ้ำ เวลาซ้ำสามตำแหน่งเอาแค่หัวกับท้ายก็พอค่ะ เป็นอันรู้ว่ามันซ้ำสามตำแหน่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือ เก้า ส่วนสามสิบเจ็ด อ่ะ เราต้องมาดูแล้วว่า สามสิบเจ็ด เนี่ย ทำยังไงให้มันเป็นส่วนที่มันลงท้ายด้วย เก้าสิบเก้า เพราะมันส่วนเก้าไม่ได้แล้วมันเกินใช่ไหม เก้าสิบเก้า หรือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็ลองเอา สามสิบเจ็ด มาทดดู ลองเจ็ดนะคะ เพราะมันลงท้ายด้วย เก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใส่เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบห้า อ่า ไม่ถูก มีไหม สามสิบเจ็ด เป็นไปได้ไหมตัวนี้ที่จะทำให้มันส่วน เก้าสิบเก้า ไม่ได้ หรือวิธีคิดแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ เก้าเก้า อะไร สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้เก้าไม่มีใช่ไหม เพราะนั้นเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สิ สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณสิบเจ็ดได้ไหม เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ใส่เก้า ทดสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบห้า ได้เจ็ด ได้สาม ไม่ได้นะคะ เอาลองอันอื่นมา สามสิบเจ็ดนะคะ มีไหม ถ้าไม่มีลองตั้งคูณดูนะคะ ตั้งหารโทษที เก้าหารด้วย สามสิบเจ็ด ใส่ศูนย์ ใส่จุดเติมศูนย์นะคะ สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้เก้าสิบ คูณสองเนาะ สามสิบเจ็ดคูณสองได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ อ่า ลบกันเหลือหกค่ะ อันนี้เหลือแปดเนาะ เหลือหนึ่ง เติมศูนย์นะคะ สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้ร้อยหกสิบ คูณสี่ ได้หนึ่งสี่แปด ลบกันเหลือสอง สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้ร้อยยี่สิบ คูณสามได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาแล้ว เหลือสิบ เหลือหนึ่ง เหลือเก้า ศูนย์ สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้เก้าสิบ ย้อนกลับไปอันเดิมแล้วใช่ไหมคะ คูณสองใช่ไหม ได้เจ็ดสิบสี่ ลบกันเหลือสิบหก แล้วเติมไล่ลงมา ได้สี่ ได้หนึ่งสี่แปด ใช่ไหมคะ เหลือหนึ่งสอง เติมศูนย์ ได้สาม ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลบกันเหลือเก้า แล้วมันจะย้อนกลับไปแบบเป็นอย่างเงี้ยไปทีละสามเซต สามเซต เพราะฉะนั้น คำตอบก็เลยได้เป็น ศูนย์จุดสองสี่สาม แล้วซ้ำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบเจ็ด นะ ถ้าอย่างเงี้ยเราหารไม่ได้เราก็ทำตั้งหารไปเลยใช่ไหม แต่ว่าจริงๆเราเชื่อจะเฉลยให้ฟังว่า สามสิบเจ็ด คูณอะไรได้ฐานเป็นเลขเก้านะคะ คูณยี่สิบเจ็ด อ่า คูณยี่สิบเจ็ด จะได้ เก้าเก้าเก้า นะคะ ข้างบนจะได้ สองสี่สาม แบบนี้ นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสองสี่สาม แล้วซ้ำสามตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีเขียนนะคะ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะคะ แบบสุดท้ายน่าสนใจมาก ถ้ามันเป็น สี่ สาม ส่วนด้วย เก้า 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 ล่ะคะ จะเป็นยังไง ลองตั้งหารดูนะคะ อ่ะ คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ตอบ Cher ตอบเลยก็ได้ แต่ว่า เอ่อ มันคืออย่างที่บอก ยังไงทศนิยมมันก็ต้องมีสามตัว สามตำแหน่งถูกไหมคะ แล้วก็สาม สี่ที่เหลือใส่ ศูนย์ ศูนย์ ให้หมดเลยค่ะ แล้วมันซ้ำสามตำแหน่งก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ เก้า สามตัวก็คือมีสาม มีซ้ำสามตำแหน่ง ทศนิยมสามตำแหน่งด้วย คำตอบก็เลยเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่สามสาม นะคะ แบบนี้ อันนี้คือวิธีทำนะคะ คือทำส่วนให้มันเป็น เก้าเก้าเก้า นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็น เก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ อะไรแบบนี้ ไม่สามารถทำย้อนกลับมาให้มันเป็น อ่า อันนี้ได้นะ เพราะว่ามันติดตรงเลขลบ เราลองไปลองย้อนดูนะคะ แต่ว่าที่ Cher ลองดูเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราลบเลขอะไรไปนะคะ มันทำย้อนกลับไม่ได้ อืม โอเค นะคะ Teacher บอกว่าทำย้อนกลับไม่ได้ เพราะว่าเช่นดูนะคะ อันนี้ Teacher บอกนะ สมมุติ ศูนย์จุดสามสอง ซ้ำใช่ไหม อันนี้น่าจะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เราเอา สามสิบสอง ตั้งใช่ไหมคะ ลบกับตัวที่ไม่ซ้ำ แล้วส่วนด้วย เก้าสิบ เก้าสิบ เนี่ยมาจากมันซ้ำหนึ่งตำแหน่ง แต่ว่ามีทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นซ้ำหนึ่งตำแหน่งคือเลขเก้า ทศนิยมสองตำแหน่งคือเลขศูนย์ คำตอบที่ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็น สองเก้า ส่วน เก้าสิบ อันนี้คือทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน แบบที่มันไม่ได้ซ้ำทุกตำแหน่งที่มันอยู่ในหลังทศนิยมอะ ทีนี้พอเราทำย้อนกลับอะค่ะ คือเรา ถ้าเราเห็นแค่ตัวเลขเนี้ย เนี่ย สมมติเราเห็นแค่ เราเห็นแค่ สี่สิบสอง ส่วน เก้าสิบ นะคะ เราไม่รู้ว่า สี่สิบสอง เนี่ยมันเกิดจากการที่มันโดนลบอะไรไป ใช่ไหมคะ เพราะเราไม่เห็นเลขตั้งต้น เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะทำย้อนกลับได้นะคะ โอเค หรือว่าถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีความรู้ใหม่เพิ่มเติมมานะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ หรือว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติม Cher ก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ